สรุปราคาสังกะสีเฮือนน้องอาเบยพี่น้องเอ๋ยเนาะ สรุปราคาออกมาแม่น 6,390,000 กีบ นี่พี่น้องเอ๋ยเนาะ อันนี้คือเอาราคาโต 75,000 เนาะ 75,000 เป็นของเวียดเนาะ ของเวียด แต่ว่าตัวนี้เพิ่นรับประกัน 10 ปีตัวนี้เนาะ แต่ตัวของจีนน่ะ เพิ่นบ่รับประกันพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าตัวนั้นจะได้ราคาถูกกว่า ตัวนั้นน่ะราคา 60,000 ตัวนี้ราคา 75,000 มันจะแพงลื่นกัน 15,000 กีบพี่น้องเอ๋ยเนาะ ต่อแมตเนาะ ต่อแมต สรุปแล้วเอาราคานี้เนาะ ตอนแรกว่าสิเอาราคาโต 60,000 พี่น้องเอ๋ยเนาะ พอดีทางบ่าวแสนแจ้งบิลทางผู้ใหญ่เพิ่นไปแล้ว อธิบายเนาะ เรื่องสังกะสีให้เพิ่นฟังเนาะ แล้วกะเพิ่นว่า อธิบายเรื่องคุณภาพของสังกะสีนะพี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็เลยว่า เอาซั่น เอาตัวนี้แหละเนาะ เอาตัวราคา 75,000 และเฮาเอาตามกำหนดที่ว่าทางช่างเพิ่นจดมาให้เลยเนาะ แต่อิหยังก็ขอบข้าง ขอบข้างบ่มีบัดนี้พี่น้อง ตัดขอบข้างออกไปเนาะ ราคามันก็เลยลดลงไปอีกครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะ จากที่เมื่อก่อน 14 ล้าน ลงมา 11 ล้าน ต่อมากะ 5 ล้าน 5 ล้านนี่ คือเฮา ชีวิตเฮาไล่ตัว 5 ล้านเนาะ 5 ล้านปลาย 5 ล้านปลายนี่เพิ่น ตัวมันบ่มีคุณภาพอะนะพี่น้องเอ๋ยเนาะ วันนี้เพิ่นก็เลยเปลี่ยนใหม่อีกเนาะ ก็เลยไล่ราคาโต 6,390,000 เนาะ อันนี้คือโตมีคุณภาพ 10 ปีพี่น้องเอ๋ยเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้องเด้อเนาะ เอาพี่น้องเอ๋ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ที่หน้าฮ้าน อยู่โรงงานเนาะ ฮวงก้วนพี่น้องเอ๋ย อยู่เมืองพลานไซเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ผลิตสังกะสีตามตำแหน่งเนาะ ตานางเนาะ ผลิตสังกะสี ตานาง และหนามหมากจับ วัสดุก่อสร้าง จำกัดผู้เดียวเนาะ โอ้ ผู้เดียวเลยบ่ <laughs> แล้วก็มีเบอร์โทรเพิ่นนำพี่น้องเอ๋ยเนาะ อยู่เมืองพลานไซตอนนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ พอดีว่าสิมาถามเรื่องสังกะสุงกะสีอยู่ฮ้านใหม่บัดนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ ฮ้านที่ว่า บ่แสนให้เพิ่นเขียนบิลให้มื้อวันก่อนน่ะเนาะเพิ่นเขียนให้สองบิลแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าราคาก็ยังแพงอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เลย ร้านเพิ่นก็บ่ไกลกันปานใดดอกนี่ร้านนี้กับร้านนั้นเนาะตรงร้านเพิ่นจะอยู่เทิงก่อนแต่ร้านนี้อยู่ลุ่มๆเนาะ และ ก็เลยว่าสิมาถามเบิ่งร้านนี้ก่อนว่า ราคามันมีราคาเท่าไหร่แหน่ซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะถามเบิ่งราคาก่อน เนาะก็ยังบ่ทันได้สั่งไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะยัง ถามเรื่องราคาก่อน สบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มาพบพ้อกับช่องบ่แสนคือเก่าเนาะ ตื่นมากับทางบ่แสนก็ชัดจวดมาเมืองพะลานเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่ามา แล่นเรื่องสังกะสีให้ทาง น้องอาเบยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าราคาที่ เราแจ้งทางผู้ใหญ่เพิ่นไปเมื่อวานนี้เนาะเพิ่นว่ามันยังแพงอยู่นะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เลยว่าสิมา ถามเบิ่งร้านใหม่เบิ่งบัดนี้เนาะเพราะว่าร้านนั้นน่ะ อยากแพงแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแมตรละ100นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ร้านนั้นเพิ่นไล่ก็แมตรละ100แมตรละ100บาทเนาะพอดีว่า มันมีขอบข้างอิหยังนำแน่นะมันมีหลายอย่างแต่มื้อนี้แหละเราสิไล่แบบธรรมดาเนาะบ่มีขอบข้างพี่น้องเอ้ยเนาะไล่เอาแต่สังกะสีโดยเฉพาะเนาะ ลองเบิ่งว่าราคามันสิเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อยู่ร้านนั้นก็แชตบอกเพิ่นแล้วเนาะตอนแรกน่ะว่าให้เพิ่นเอาราคาถูกสุด วันนี้เพิ่นว่าถูกสุดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยถูกสุดแล้วว่าแสนว่าซั่นนะ ไล่เม็ดละ100เม็ดละ100เป็นเงินกีบก็ถูกอยู่ 75,000 เนาะ ถูกเป็นเงินกีบน่ะถูกเม็ดหนึ่งน่ะ 75,000 กีบ 75,000 กีบบ่เอ้ยแม่นบ่วะ แม่นเด้อเม็ดละ100เนาะ75,000 กีบพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เบิ่งก่อนว่าแสนเพิ่นแจ้งมาอยู่นะมื้อเช้านี่ แล้วเพิ่นก็บ่อ่านบ่แสนเลยน่ะ <laughs> ตัวนี้ถูกสุดแล้วเพิ่นว่า ถูก 75,000 กีบต่อเม็ดนี่ เม็ดละ100พี่น้องเอ้ยเนาะ แผ่นหนึ่ง ความยาวของสังกะสีน่ะ5 เมตร 10เนาะ5 เมตร 10วันนี้ต่อแผ่นน่ะแผ่นหนึ่งถูกอยู่เท่าใดเพิ่นเขียนไว้นี่ 387,000 กีบต่อแผ่นหนึ่งเนาะแผ่นหนึ่งเพราะมันก็จะหลายแผ่นแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ร้านเพิ่นน่ะ สังกะสีมันหนาน้อยเลยนะแล้วเราก็บวกแผ่นมันเพิ่มเข้าไปอีกเนาะ เพราะว่าส่วนหลายน่ะเราจะกำหนดแผ่นให้บ่ได้เนาะสมมุติว่า เราวัดว่า สมมุติว่าเราวัดในความกว้างของเรือนนี่7เมตรนี่เนาะ เราบอกว่าสมมุติว่าเพิ่นสั่งมาว่าเอา7แผ่นเด้อ เราก็กำหนดให้บ่ได้ว่าสิจักแผ่นซี้นะพี่น้องเพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับ หน้าสังกะสีเนาะบางร้านก็มีหน้าเมตรบางร้านก็มีหน้า80หน้า70นี่ มันหลายโตมันหลายอันโพดอะนะพี่น้องมันหลายตัวเลือกโพดอะเนาะ <laughs> ก็เลยตัดสินใจให้บ่ได้มีส่วนหลายเรามีแต่เอาอันความกว้างอย่างเดียวเราเขียนความกว้างความยาวแล้วเพิ่นสิมา บวกลบคูณหารให้เองว่ามันจะถูกจักแผ่นแล้วมันสิพอดีเป๊ะเลย ถ้าว่าเรากำหนดว่าเอา7แผ่นเด้อนี่ถ้าเราไปเอาตัวบ่ฮอด7บ่ฮอดเมตรหนึ่งนี่ มันจะบ่พอได้บัดนี้ถ้าเราบ่บวกแผ่นเพิ่มเข้าไปอีกนะ มันจะเป็นแนวนั้นพี่น้องเอ้ย เนาะ เพิ่น งานเพิ่นอยู่นี่เดี๋ยวสิถาม ทางน้องๆเพิ่นก่อน มื้อนี้ก็อาจจะยังบ่ทันได้ไล่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ๋อร้านใหญ่อยู่เด้นี่เนาะ
นี่เอาสิ่งนี้
โอ้สีขาวก็มีเด้นี่เนาะ เออตลาดก็ได้เด้นี่เนาะ
อืม
เอามา เอาเปลี่ยนมาจัก เอาไปจอดทางหน้าเพิ่นบ่
อย่าไปอีกแล้วนึงก็ได้
เนาะ
เออ
อ๋อโถ่ ร้านที่ว่าบ่แซน ร้านที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเอาเบอร์มาให้นะร้านที่ว่า บ่าวหล้าเพิ่นเป็นคนสร้างบ้านบ่แก้วน่ะบ่แซนโทรไปแล้ว เพิ่นว่าอยู่จุดสุมน้ำถ้วยพู้นว่าซั่น ถามว่าร้านสังกะสีบ่ บ่แม่นไดว่าซั่นเป็นคนลาวเทิงพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าปกติก็จะเป็นร้านเวียดร้านจีนว่าซั่นเด้เนาะแต่เก่าเนาะ
แม่นๆ
นี่ว่าเสียงนั่น ขออนุญาตแป๊บนึง ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้หมดเลยเด้เนาะ
โอ้
ไปแล้วติ <laughs> โจ้โอ้ไม้เซล่าก็มีเนาะหน้าน้อยก็มีเนาะ
หน้าน้อยก็มี
เออ สบายดี มีสังกะสีโลซิ่งบ่ มีอยู่ อ๋อ โดยมีราคาเท่าไหร่เนี่ย
มีราคา มาเอาเองน่ะ70
โอ้เอาเองบ่ได้แล้วอีกต้องไปส่งแล้วเนาะ
ตรง 75ตรงไกลบ่
ส่งบ่ อยู่จุดสุม
จุดชุมอยู่
จุดสุม
เฮาบ่รู้
เอาบ่ฮู้เอ้าเจ้า คนทางนี้บ่
คนแถวนี้แต่บ่เคยไป
อ๋อ ก็มีผู้ส่งขับรถต่างหากแต่ว่า
อืม
มาเบิ่งถามเบิ่งราคาก่อนว่ามันมีราคาเท่าไหร่แน่นะ หน้าเท่าไหร่หน้าแมตบ่
ถามเพิ่นน่ะเฮาบ่รู้
เอ้า <laughs> บ่ฮู้ซ้ำบัดนี้ <laughs> อ้าย อันสังกะสีมันมีราคาเท่าไหร่เนี่ยอ้าย มีราคาเท่าไหร่เนี่ยสังกะสี
ตัวสังกะสีนะ
โดยสังกะสีลูซิ่งนี่นะ
เอาตัวดีเอาตัวธรรมดา
ธรรมดานะแบบว่า
บอกลูกน้องบอกให้
ฮะ
ผู้นั้นบอกให้ เอาตัวใดบอกให้
อ๋อ ไม่มีราคาเท่าไหร่ได้
55ก็มี60ก็มี70ก็มี115,000ก็มี
70นี่คือราคาบ่
มาเอง
แต่ว่าส่งอะนะ
ส่ง
ส่งมันแพงกว่า5,000
ไกลบ่
ส่งในแพงกว่าบ่อยู่จุดสุมเด้อ
จุดสุม
จุดสุม
ได้เยอะส่ง
ได้อยู่เนาะ อ๋อ
เป็นยัง75,000 cái loại đây với
ราคามันก็ หลายเติบอยู่แต่ว่าหากอยากจะรู้ราคาก่อนสินะ
ตัวรับประกัน10 ปีกับบ่รับประกันก็มี
ไปชุมเราแพงกว่า5,000
แพงกว่า5,000มันราคาเท่าไหร่ตัวนั้น
75,000
75,000อ๋อ75,000คือแม่หนึ่งเนาะแม่หนึ่ง75,000โอ้ ใส่มันบ่นั่นบ่เหลื่อมบ่ <laughs> แม่หนึ่ง75,000โอ้ ถูกกว่านี้ก็บ่มีบ่ ราคาถูก
ของจีน
ฮะ
ถูกกว่าเราของจีน
เอาถูกกว่าตัว75,000น่ะนะ
ตัวของจีนแล้วมัน60
60บ่เอาตัวนั้นก็ได้
ของจีนมันมีแต่สีตะมูนี่นะ
สีตะหมูนี้สีอื่นบ่มีบ่เอาแล้ว <laughs> สีอื่นก็บ่มีบัดนี้เนาะ
75หลายสีอยู่5 6สี
ตัวนี้60ตัวนี้เนาะ โอ้มันมีแต่ สีฟ้านี่ก็บ่ได้สีฟ้าเนาะ
สีฟ้าเราของเวียดดี
ดูดีเลย
75,000
75,000ตัวนี้60เนาะ
แม่น
แต่ว่ามันเป็นสีตับหมูพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัวเล็ก75
เดี๋ยวว่าแซนสี มันก็มีแต่สีเพิ่นสีนี่ก็งามอยู่เด้เนาะสีนี่ก็เนาะ สีส้มนี่เด้จ้ะสีส้มนี่ก็นั่นบ่
75,000
75,000เบิดมีแต่สีเดียวนี่ที่ว่าได้60เนาะ เบิ่งสิเดี๋ยวสิลองโทรถามมันทางอัน ว่าสัญญาก่อนเนาะแล้วก็โทรถามว่าสัญญาเพิ่นอยากได้สีหยังซี้นะ เราต้องถามเจ้าของเรือนก่อนเพราะว่าสิซื้อไปให้กับเจ้าอะนะ เดี๋ยวถามเบิ่งเจ้าของเรือนก่อน
ของจีนนี่มันบ่ดี
มันเป็นได้อ้าย
มันบาง
มันบางกว่าบ่
มันบางกว่ามัน
อ๋อ
เวียดมันดีกว่า
ของเวียดบ่ อ๋อ
เวียดรับประกันให้เจ้า10 ปี
อ๋อรับประกัน 10
จีนนี่บ่รับประกันนะ
ฮะ
ของจีนบ่รับประกัน
เออของเวียดจะดีกว่าของจีนนี่
เวียดรับประกันให้เจ้า10 ปี
อ๋อของเวียดรับประกันให้10 ปี ตัวนี้บ่รับประกันตัวนี้
บ่รับประกัน
อ๋อ
ตัวนี้ราคาถูกกว่าบางเทื่อมันได้เลย4-5 ปี
ตอนนั้นมันเขาก็จะเคลือบตัวนั้นหลายกว่าเนาะ อ๋อ
แพงกว่าหน่อยเดียว
เออๆๆมันก็ลื่นกัน
15,000 กีบแม็กนึง
เท่าใดตัวนั้น65ไอ้ตัวนั้น
15,000 กีบ
15,000เนาะลื่นกัน15,000เดี๋ยวโทรถามหมอสัญญาก่อนเด้อแป๊บนึง เดี๋ยวโทรถามเจ้าของเรือนก่อนได้แป๊บนึงเด้อ <laughs>
ฮัลโหล
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องเราขออนุญาตโทรถาม เอาเลยเอาเลย จะมีสีแดง สีแดงก็งามเนาะ นี่นี่ก็งามเลย
75
นี่สีเทานี่ก็งามแต่ว่า75เบิดนี่มันเป็นของไทยเบิดเลย เนาะไอ้ว่าของเวียดนะของเวียดแต่ว่า ของเวียดของไทยมันก็จะดีกว่า งามงามงาม ฮัลโหล โดยว่าสัญญา อันตอนนี้ข่อยอยู่ห้านสังกะสีนี่นะ อัน น้องอาเบยเพิ่นมักสีหยังอันสังกะสี อันน้องอาเบยเพิ่นมักสีหยังสังกะสีล่ะ สังกะสีนะเพิ่นอยากได้สีหยัง บ่ บ่ อ๋อ แต่ว่าอยากถามเบิ่งก่อนน่ะนะว่าอยากมักสีหยังอะนะ <laughs> อ๋อ โดย อย่าว่าถามอย่าว่าทาง อ๋อ อ๋อเจ้าบ่ได้อยู่หั่นบ่เดี๋ยวนี้น่ะ อ๋อ โดย โอเคว่าสัญญาเข้าใจละลาย โดย เพิ่นว่าแล้วแต่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยว มันก็ลื่นกัน15,000เนาะ ลื่นกัน
เอาไลฟ์ป่ะ
ก็
ฮะ
มันแบบมีแต่สีเดียวเนาะอันนี้ก็เนาะ
ที่ทำบู๊เลยป่ะเอาตัวทึกป่ะ เราจะเอาชิ้นยัง
อืม
เอาชิ้นยัง ไปเอามา
ตัวนี้จะหนากว่าเนาะเดี๋ยวจะ
ตัวนี้บอตัวบ้าง ตัวน้าตัวนี้
อืม
มันมีรุ่นน้ารุ่นบ้างกับมี
ฮะ
มันมีรุ่นน้ารุ่นบ้าง
ตัวหนารุ่นบางบ่
เออ
ตัวราคา60แล้วจ้ะ60,000น่ะ
60,000เนี่ยมันมี
เออสีอื่นน่ะนะ
นี่
สีอื่นบ่มีบ่
นี่สีนี่นะ
สีหยังอันนี้น่ะ
สีเท่า
ตัวสีเทาบ่
เออ
60,000น่ะไหน
60,000
เออ
สีเท่า
เออสีนี้ก็งามอันนั้นก็สีเดียวกันบ่
มันต่างกันเนอะมันว่าสีเท่าสีเท่าตัวนี้
ตัวสีเทาตอนนั้นมันจะออกแดงๆเนาะ
เออสีทำมูเออสีทำมูตัวสีเท่า
อ๋อ
เท่า
เออเดี๋ยวเอาสีนี้บ่ใช่เนาะงามอยู่ได้สีนี้กันเนาะ
เท่าใช้ไร
สีเทานี่แหละ
เท่า ตัวของจีน
โอเคจ้ะเดี๋ยวโทรถามผู้ใหญ่มันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวโอเค
โอเคบ่เป็นยังบ่เป็นยัง
ได้ เอาพี่น้อยเนาะ ถ้าเพิ่นก็ พักน้ำมาจับอยู่เนาะ <laughs> ธรรมดาเป็นธรรมดาอยู่โรงงานเนาะ อ่า ตัวพ่วงอยู่เด่น อ๋อนี่มันจะออกสีตับหมูตัวนี้น่ะ สีตับหมูตัวนี้ นี่เนาะเป็นสีตับหมู สีเทา เอาสีเทาได้
เอาไปทราบป่ะ
โดย
โอเค
อ่า
เดี๋ยวก็เขียนรายการ
เดี๋ยว เขียนรายการให้ก่อนนี่สีเทาเลยเนาะ
เจ้าเป็นสีเท่าเออสีเท่า
มันจะออกเทาตัวนี้พี่นะ
เอาร้านไหน
แต่ว่ายังบ่นั่นได้เลยแต่ว่าอันเขียนรายการไว้ให้น้องอะนะแต่คำว่าจังใดล่ะสิคำว่าโตมาเอาปุ๊บแล้วสิโทรบอกว่าให้ไปส่งเลยเด้อ
เออโอเค
เดี๋ยวเขียนรายการไว้ก่อน
เดี๋ยวเราต้องเดินเอาเดินเอาเลยtính choมันยินเลย thì muốn lấy điện này đấy
Phi đâu mà phi đâu.
Mà phi mai bây giờไปทางไหนนั่งทางหน้านะ
ทางพุ่นบ่
บ่ทางไปทางนี้
อ๋อโดยเข้าใจได้
ทางหน้า
<laughs> เบิ่งก่อน เฮาอยู่นี่บ่ เพิ่นเขียนรายการให้ก่อนเอาสีเทา สีเทา มีสีเทากับสีเทาหมูได้กี่เนาะอัน
ตะกูตะกู
ตะกูบ่ ก่อนเนาะ โอ้ย เขียนรายการเบิ่งก่อนนี่ ตามนี่เลยนี่เพิ่น ความกว้างมันนี่เมตรฮอดเมตรบ่หน้าเมตรบ่อ้ายไป เมตร10บ่ถ้าเฮาเวลาเฮาเลื่อมก็พอดีเมตรเลยพอดีเลยแม่นบ่อ๋อ ถือว่าหน้าเมตรเลยพี่น้องเอ้ย นี่ตาม เพิ่นสิ รายการ
ไปบอกเลย บอก ไปอ่านบ่เป็น
อ่านบ่เป็นบ่
เอาสีหยังนี่
สีเทา
สีเทาของจีนบ่
แม่
ของเวียด
ของจีน เฮาว่าถามอ้ายกับเรากินเลยว่าสีเทาก็มีแล้ววะ
มีบางตัวมันแพงกว่า5,000
ฮะ
ตัวนั้นแพงกว่า5,000
เอาบ่เราคือว่า60,000ก็ได้อยู่ว่าซั่น แต่ว่า
เข้าหน้ากว่า
บ่ เออแต่ว่า60,000ก็คือจังว่าได้อยู่เนาะ60,000อ๋อสีตาหมูนะตัวนั้นน่ะ60,000มันเล่นกันคุณ5,000เนาะ
Cái màu xám ấy, anh tính có 60 ấy. Cái này dày mà. Ờ, cái này dày bà em mà.
สบาย
Thế
ความกว้างมันน่ะ7เมตร บัดนี้ความยาวน่ะ5 เมตร
ผมยาวสังกะสีบ่
ความยาว ความกว้างน่ะ7เมตร
เราจะบอกสังกะสียาวจักเม็ดก็เอาจักแผ่น
ผม เอามีแต่บอกสังกะสีเลยเนาะความยาวเลยเนาะบอกความยาวเลยเนาะ ความยาวนี่5เมตร10
เมตร10 เซนบ่
โดย5เมตร10เซน จำนวน 7แผ่น
แผ่น 7แผ่น
โดย แล้วก็บัดนี้ตัวที่สองบัดนี้ ตัวที่สองนี่ความยาว4เมตร40 4เมตร40
บ่แม่น4 เมตร 48แผ่นบ่
ฮะ
มันบ่แม่นบ้านนี่เจ้าโทรหาบ่
บ้านบ่
เออ
โทรบ่มีคนโทรบ่ อ๋ออยู่นี่บ่
4 เมตร 48แผ่นมันบ่
อ่า อ๋อ
มันมีคนโทรมานี่แล้ว
อ๋อมีผู้
ตัว 5 เมตร 10นี่เป็นเก้าแผ่นแม่นบ่
เอ อแม่นบ่มีผู้โทรมาหาแล้วเนาะ
ว่านี่เป็นจดละ5 เมตร 10 7แผ่นนี่
อ่า
4 เมตร 4นี่8แผ่นน่ะ เดี๋ยวตัว5 เมตร
อ่า
10อีก2แผ่นแม่นบ่
อ่าแม่นแม่น
ตัวดึงให้
อันเดียวกันแม่นบ่
มันจดแบบเดียวกันแล้ว
เออ แต่ก็บ่เป็นหยังเราก็เอาตัวราคาที่ว่ามัน อ่าตัวที่มัน60อะนะเอาราคาตัวนั้นลงแบบเก่าเลยแหละอ่า
ตัวนี้5 เมตร 10นี่เก้าแผ่นเลยบ่
แม่น แม่นเอาบ่คันว่ามันหน้าเม็ดเนาะสมมุติว่าหน้าเม็ดนี่เฮามุงนี่มันเดือเม็ดเลยแม่นบ่เฮามุงนี่เม็ดถ้าว่าก็ต้องเอาตามเม็ดเลยผมกวางมันน่ะ
เออตามนั้นก็ตัวนี้4 เมตร 4
เพราะว่านึกว่าสังกะสีมันบ่ได้หน้าเม็ดน่ะนะ
4 เมตร 4นี่เอาจักแผ่นแบบนะ
ตัวนี้น่ะ8แผ่นตัวนี้4เมตร40นี่8แผ่น
เออ
แล้วก็ บัดนี้ ตัวนี้นี่ตัวนี้2แผ่น
5 เมตร 10
สองแผ่นนี่5เมตร10
อะไรมันเก้าแผ่นตัวนี้
อ่า อ่า อ่า
สองอย่างแล้ว
สองอย่างเนาะ อืม
มัดบ่
โดยกำหนดอะไรอ้ายน็อตพร้อม อืม
ถามตัวนี้ตัวตอบว่า มันเป็นถามตัวดี น็อตเอาใส่ยัง มีไหมนี่
น็อตบ่ ไม้
เอาตัวน็อตบ่เอาตะปู
เอาเป็นน็อตก็ได้
น็อตบ่ เอาจากทุ่ง
เพิ่นเขียนไว้นี่ห้าธงบ่
Láiบ่
ห้าธง
Được nhiều không?
ห้าธง
Qua điện cái gì?
Được nhiều. Hả? Hả?
Mình có tê điện như
Rồi cái tính
81 mét.
không?
ห้าธง
เอาตัวทึกกว่าเอาตัวแพงเนาะ
อืมแม่เพิ่นจะได้ <laughs> เพิ่นจะได้ตัว
ตัวนี้บ่ได้รับประกันนะ
<laughs> ตัวนี้บ่ได้รับประกันบ่
ได้2-3 ปี3ปี4ปี
เอ
ตัวนั้นน่ะตัวหนึ่งอะไร10ปีตัวหนึ่งได้20ปี
อ อ่าๆบ่เป็นหยังเพราะเพิ่นจะเพราะว่าเราอยากได้ตัวราคาที่ว่ามันนั่นน่ะนะเนาะ
เอาระบอกกัน
แม่นเบิดแล้วมีแต่เท่านี้ เพราะว่าเราบ่ได้เอาขอบข้างมันเด้มีแต่เอาแต่สังกะสีโดยเฉพาะบัดนี้น่ะ
เอาตัวไหนก็ได้
แต่ก่อนน่ะเราไล่ขอบข้างนำเนาะ นี่มีแต่เอาสังกะสีอย่างเดียว
5 ล้าน170,000 เอาวินซื่อๆบ่
5,172,000 ฮะ
ยังบ่ทำ
อันนี้เอาบินก่อนเดี๋ยวว่าเขาว่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวสิโทรมาพี่ได้เอาเบอร์อ้ายไว้ก็ได้
เบิด
แต่ว่าเฮาจดถือได้ว่าอ้ายตามนี้ได้บ่ถือได้บ่ ทวนเบิ่งอีกกันนะอย่าว่าบ่ถูก
เออมันนี่ วาง5 เมตร 10นี่ก็เก้าแผ่นนะเก้าแผ่น
5 เมตร 10 นี่เก้าแผ่นมันรวมกันกับตัวที่สองแผ่นนี้เนาะ
เก้าแผ่นนะ
อ่า
แต่ตัว4 เมตร 4นี่แบบแผ่น
แต่ว่าเวลาเฮามุงนี่มันเหลือเป็นเม็ดเลยแม่นบ่
เออมุมละเมตรหนึ่ง แผ่นหนึ่งได้เมตรหนึ่ง
แผ่นหนึ่งในเม็ดหนึ่งเลยแม่นบ่มาเฮาเริ่มกันก็
เส้นลองหนึ่ง
อ๋อแสดงว่าเม็ด10เนาะเฮาเริ่มกันนะยังเหลือเม็ดหนึ่งพอดีเลยอ๋อโอเคโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยแม่นว่าแต่ว่าหน้ามันน้อยแหละ อันนี้ว่าหน้ามันเม็ดหนึ่งเนี่ยเฮาเริ่มกันยังเหลืออยู่ประมาณ80สินะยังมันบ่แม่นเนาะ
บ่ ลองหนึ่งน้อยเดียวลอง
<laughs> เออมันหลายแบบเด้มันหลายหน้าเด้
ได้สำนึกน้อยเดียว10 เซน
เออ โดย
ใส่ลองหนึ่งแล้วเบอร์เจ้าเด้
อ่า เบอร์โทรเนาะเดี๋ยวบ่จะให้
เบอร์ลองโทรเลย
อ่า เบอร์โทรก่อนเด้อ
Về đây số bọc đây.
โดยโดยโดย
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรก่อนเดี๋ยวเด้อ เดินแท้ อ่า996 996 526 98โอเคอ่ะ เพราะว่าตัวก่อนน่ะมันแพงอันนั้นนะเวลาเราเอาตัวเพิ่นอยากได้ตัวถูกสินะ
แม่นตัวก้อนบอกทำอะไรก่อนตัวราคาแพงตัวหน้าสุด
ตัวก่อน อ่า อื
แล้วตกลำบาก
ม
แต่ตัวราคาธรรมดานี่5 ล้าน
อื
มันมีตัว 5 ล้านเอ็ด
ม โดย ตัวนี้ตามนี้เลยเนาะอ้ายเนาะ โอเคเพราะว่าเราก็บ่ได้เอาตัว นั่นพี่น้องตัวราคาแพงเนาะตัวเอาราคาทำ
สิเอาอะไรสิเอาตัวหรือว่าคิด
ราคา 60 ราคา60,000แล้วก็บัดนี้เราตัดขอบข้างมันออกเนาะแต่ก่อนมันจะมีขอบข้างเนาะขอบข้างมันเพิ่มขอบข้างเข้าไปอีกแล้วบัดนี้มันบ่มีบัดนี้แบบว่าเรามุงธรรมดาบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย อ่าโอเคตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวบ่แสนสิโทรมาหาเด้อเบอร์โทรตามนี้เลยบ่
เบอร์ตัว
อ๋อตัวนี้โอเคโอเค ไปสาวเอาขอบใจหลายๆได้เด้อโดย <laughs> เลือกสีเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นสีเทาเนาะสีเทาที่เฮาสิเอา อ๋อเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเด้ อยู่ใกล้กันแล้วบัดนี้ ทางแม่ฮ้านทางฮ้านแม่เพิ่นน่ะเพิ่นจะโทรมาฮ้านนี้ฮ้านใหญ่นะบ่แล้วก็เนาะแล้วเพิ่นให้ทางนี้ คำนวณให้แต่ว่าต่อกันว่าซี้นะเนาะ ก็ถือ ก็ถือว่าเพิ่นไล่ราคาถูกสุดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้เรามาเอาอยู่ฮ้านปึ๊บแหละ ตอนแรกเราก็คิดว่าอยู่ฮ้านเพิ่นน่ะ มีแบบว่าโรงงานเป็นโรงงานผลิตสังกะสีโดยเฉพาะเลยนะ บัดนี้เรามาเอาอยู่นี่โดยเฉพาะเลยบัดอยู่ฮ้านเพิ่นโดยตรงเลย แต่ บัดนี้น่ะเราเอาราคาตัวที่ถูกสุดเนาะ อันนี้เรื่องคุณภาพมันก็พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ คือเพิ่นบอกนั่นแหละเนาะทางร้านเพิ่นก็ เพิ่นแนะนำให้เอาตัวดี เพิ่นก็รับประกัน10 ปีแม่นบ่แหละแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่นบ่รับประกันเพราะว่ามันเป็นของจีนเด้ มันก็ขึ้นอยู่กับ อันคุ้มราคาว่าซั่นซะเนาะ บัดนี้เราไล่ออกมาแล้วเราตัดขอบข้างออกแล้วก็บวกน็อต5ถุงพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีเป็น รวมทั้งหมดเนาะพอดีเป็น 5,172,000ถือว่าโตนกันหลายอยู่ <laughs> โตนกันหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ โตนกันหลายอยู่แต่ว่าเฮาก็ ก็อย่าหั้นนะเฮาก็เอาตามที่ว่าจุดประสงค์เพิ่นบอกเนาะ ให้ใจเฮาก็อยากได้ราคาตัวมันดี แต่ก็จะว่าบ่แซ่นว่าสั่งตัวถูกไปได้อันตัวบ่ดีไปได้พี่น้องบ่แม่นจังซั่นเด้เนาะ <laughs> เพราะว่าเฮาเอาตามจุดประสงค์เพิ่นบอกเนาะเอาแนวใดก็ได้ขอว่าราคาถูกสุดหั้นนะมันก็ มันจักสิเว้าแนวใดเนาะ มันขึ้นอยู่กับราคา ราคาตัว 75,000 มันก็ถือว่าเป็นของเวียดแต่ว่ามันก็เพิ่นรับประกัน10 ปี และก็ตัวราคา 60,000 นี่เพิ่นบ่ได้รับประกันเป็นของจีนเนาะ แต่ว่ามันก็ กันมุงได้อยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็ลื่นกัน 15,000 กีบเนาะ บัดนี้ยังเหลืออยู่จาก11 ล้านยังเหลืออยู่5 ล้านบัดนี้เนาะ ถือว่าโตนกันหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> เอาตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็จะโอเคอยู่มันจะหนาเติบอยู่ เพราะว่ามันจะมีสองสี มันมีสองสีเนาะ
สีเทากับสีหยังกับหมูบ่
สีเทากับสีตะหมูเนาะ อันนี้ มันบ่มีขอบข้างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะขอบข้างเราบ่ได้เอาเนาะ อันนี้เราบ่ได้เอาขอบข้างได้เด้ เอาส่ำนั้นแหละพี่น้องจั่งใดก็ทางบ่แสนสิได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเลยพี่น้องเด้อเนาะสำหรับมื้อนี้ขอลำลาไปก่อนแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ย